เราเลือกโรงงานที่เป็นโรงงานเกรดการผลิตยา หรือที่เรารู้จักกันอยู่แล้วว่าเป็น Phamaceutical Grade เพื่อการรับประทานได้อย่างเห็นผลปลอดภัย และตอนนี้เราอยู่กับอีกท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งต้องมาพูดคุยกับเขาเลยค่ะ เพราะนอกจากเขาเป็นเจ้าของโรงงาน
ค่ะ
ที่ผลิต SEWA UltraMelasShot ให้เราแล้วนะคะ ยังเป็นถึงเภสัชกรผู้ร่วมในทีมวิจัย ดรเภสัชกรคมสันค่ะ
สวัสดี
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 ครับ
ค่
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ วันนี้เราอยู่ในห้องแลบนะคะ บุกมาถึงโรงงานเลยเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นจริง
ค่ะ
ๆ ว่าเครื่องมือแล้วก็ machine ต่างๆ
ค่ะ
ที่ที่นี่ใช้เนี่ยเป็นของดีมาตรฐานระดับโลกจริง ๆ นะคะตอนนี้นะคะคืออยากรู้มากๆว่าเครื่องที่อยู่ข้างหลังพวกเราเนี่ยคืออะไรแล้วก็มันดียังไงคะ
ใช่ ค่ะ
ชื่อเครื่อง dissolution แต่ว่าภาษาไทยเรียกง่ายๆก็คือเหมือนกระเพาะเทียมอะครับ
อ๋อ
มันเป็นการจำลองสภาวะของกระเพาะ
อ่า
ของคนต่างๆนะครับเวลาเราทานอะไรลงไปเราก็จะรู้ว่ามันละลายใช้เวลาอย่างไง
แต่อย่างตัวของ SEWA UltraMelasShot เนี่ยอยากให้ดรคมสันบอกเลยว่ากรอกปากดีกว่าชงใส่น้ำยังไง
หลักๆก็คือมีความสะดวกครับก็คือเพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งหาน้ำหรือมานั่งชง
ค่ะ
อย่างที่สองก็คือเรื่องรสชาติที่รู้สึกว่าทานง่ายด้วยสำหรับบางคนที่ชอบแบบนั้นเรามีเทคโนโลยีในการผสมนะครับเราก็จะทำเป็น
ค่ะ ค่ะ
granulation ซึ่งมันจะเพิ่มพื้นที่ผิวในการดูดซึมได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าของ SEWA Ultra Melas Shot เนี่ยพอเวลาเรากรอกปากนะครับก็จะสามารถที่จะดูดซึมได้เร็วกว่าปกติ